เมื่อคืนนี้ครับอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยอมรับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องโทษตัวเองแพ้นัดแรกของซีซั่นนะครับ พี่โหน่งอาร์เน่ สล็อตครับกุนซือลิเวอร์พูลนะครับผมยอมรับว่าทีมของเขาเนี่ยต้องโทษตัวเองครับหลังแพ้คริสตัลพาเลซ 1-2 นะซึ่งถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของฤดูกาลนี้ ไปโดนดราม่านะครับไปโดนประตูช่วงนาทีสุดท้ายของทดเจ็บ ที่จริงหมดเวลาทดไปแล้วแหละ แต่ผู้ตัดสินปล่อยให้ไหลไง พี่โหน่งอาร์เน่ สล็อตนะครับเน้นย้ำถึงความผิดพลาดในช่วงท้ายเกมของเจเรมี่ฟริมปงที่เสียบอลจนทำให้ทีมเนี่ยเสียประตูชัยให้กับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียจากที่เฟเดริโกเคียซ่าตีเสมอให้ลิเวอร์พูลได้แล้วก่อนหน้านั้นนะครับ สล็อตก็กล่าวหลังเกมบอกว่า เราต้องโทษตัวเองที่เล่นเกมรับได้แบบนี้มีผู้เล่นคนหนึ่งตัดสินใจวิ่งออกไปเพราะอยากเล่นเกมโต้กลับซึ่งมันไม่มีประโยชน์เพราะเวลามันหมดแล้วสิ่งสำคัญคือการเล่นเกมรับ ลิเวอร์พูลเนี่ยถูกเล่นงานอย่างหนักในครึ่งแรกก่อนที่ครึ่งหลังเนี่ยจะเล่นได้ดีขึ้นแต่สุดท้ายก็เสียประตูนาทีที่97 90+7 แล้วอะ สล็อตก็กล่าวต่อบอกว่า ถ้าดูครึ่งแรกเนี่ยพาเลซสมควรเป็นฝ่ายชนะพวกเขาสมควรนำถึง 2-3 ประตู ครึ่งหลังเราดีขึ้นแต่ถ้าทีมไหนสมควรชนะวันนี้มันก็คือพาเลซนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราแพ้พวกเขาซึ่งแสดงเห็นว่าเจอพาเลซเป็นงานที่ยากแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของพี่โหน่งอาร์เน่ สล็อตนะเขาก็ยอมรับนะฮะว่ามันไม่ใช่งานง่ายนะฮะ เขาก็ย้ำว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องป้องกันลูกทุ่มให้ดีกว่านี้ นะมีปัญหาเรื่องลูกเซตพงเซตพีทอะไรอย่างเงี้ยแหละนะ ครึ่งแรกเนี่ยมันยากมากพวกเขาเล่นได้ดีมากและสมควรนำ 1-0 เราโชคดีที่มันเป็นเพียงแค่ 1-0 ครึ่งหลังเนี่ยกลับตรงกันข้ามเราใช้เวลาสักพักกว่าจะทำประตูได้และผมก็ทำได้ในช่วงไม่กี่นาทีสุดท้ายแต่จากประตูลูกเซตพีทที่2พวกเขาก็เป็นฝ่ายชนะ ถ้าคุณต้องการแข่งขันคุณต้องมีสมดุลที่ดีกับลูกเซตพีทและยิ่งไปกว่านั้นกับลีกนี้มันเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของเราในฤดูกาลที่แล้วตอนนี้เราเสียประตูให้กับนิวคาสเซิลไป2ลูกแล้วก็อีก1ลูกที่นี่แต่ลีกนี้เน้นไปที่ลูกเซตพีทมากขึ้นเรื่อยๆ พูดถึงคริสตัลพาเลซครับเขาบอกว่า สไตล์การเล่นของเขาเข้ากับผู้เล่นได้ดีมาก พวกเขาเล่นแบบรับลึกกับผู้เล่นมีความเร็ว คอยโต้กลับแล้วก็ความใหญ่ของมาเตต้าเรามีปัญหามากมายในครึ่งแรกช่วงเวลาที่เหลือเราครองบอลได้แต่ยากที่จะเอาชนะเกมรับลึกนั้นได้ พูดถึงการแพ้เขาบอกว่าการเสียประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั้นมันไม่ใช่เรื่องดีเลยตั้งแต่มีการเปลี่ยนตัวดังนั้นการทดเพิ่มอีก1นาทีครึ่ง จึงมี อะไรที่มันเกิดขึ้นได้หลายๆอย่างแล้วก็ถือว่ามันน่าจะยุติธรรมดีแล้วผมต้องเช็คดูว่าพวกเขาทำประตูตอนไหนแต่เราเนี่ยต้องป้องกันลูกทุ่มให้ดีกว่านี้ เราได้เรียนรู้จากทุกเกมที่เราเล่นและเราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากเกมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจเนาะของทางพี่โหน่งอาร์เน่ สล็อต ส่วนทางด้านของกลาสเนอร์ครับโอ้โหเนื้อหอมมากๆกุนซือของพาเลซบอกว่านักเตะพาเลซเนี่ยสนุกให้เต็มที่นะครับ โอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับบอกว่า เราคู่ควรกับชัยชนะเราเล่นได้อย่างสุดยอดในครึ่งแรกและสมควรที่จะออกนำในการเจอกับแรงกดดันของลิเวอร์พูล พวกเขาสมควรแล้วแหละกับการตีเสมอแต่ผมก็ดีใจกับปฏิกิริยาของทีมเรา ผู้เล่นทุกคนมีความสำคัญมากตัวสำรองทุกคนลงสนามช่วยให้เราคว้าชัยชนะผมภูมิใจกับฟอร์มการเล่นของเรามากๆเราพูดเกี่ยวกับบุคลิกของเราเรามุ่งมั่นเพื่อชัยชนะอยู่เสมอทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคริสตัลพาเลซได้รับรางวัลของพวกเขาในวันนี้แฟนๆจะมีค่ำคืนวันเสาร์ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับทั้งหมดของสโมสร ผู้เล่นแสดงความมั่นใจอย่างมากเราวิ่งทำได้เยอะ คุณต้องเห็นคุณภาพของการจ่ายบอลของเราการวิ่งเข้ากรอบเขตโทษมันยอดเยี่ยมมาก เราจะวิเคราะห์เกมแล้วก็ซึมซับด้านบวกทั้งหมดผมบอกว่านักเตะ ว่าให้พวกนายเนี่ยสนุกกับค่ำคืนนี้ซะมันเป็นการฟื้นตัวที่ดีที่สุดคุณต้องสนุกกับช่วงเวลาเหล่านี้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณต้องถามตัวเองว่าทำไมถึงทำแบบนั้นถึงเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของทางโอลิเวอร์กราสเนอร์บอกให้แข้งคริสตัลพาเลซเนี่ยสนุกให้เต็มที่หลังจากที่พวกเขาเนี่ยโอ้โห ทำดีมากๆนะครับต้องบอกว่าทำดีจริงๆ เอ็ดดี้เอ็นเคเทีย super sub เมื่อคืนนี้ครับโอ้โหควีโวพาเลซชนะได้ทุกเกมนะครับ เอ็นเคเทียก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่า ทุกคนกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีและคิดว่าเราสามารถเอาชนะได้ทุกเกมและวันนี้เราก็แสดงเห็นแล้วนั่นคือบรรยากาศที่เราสร้างขึ้นเราลงเล่นทุกเกมโดยคิดว่าเราสามารถเอาชนะได้ ผู้จัดการทีมก็แค่บอกให้ลงไปช่วยทีมทุกครั้งที่ผมลงเล่นผมต้องสู้และช่วยเหลือทีม พูดถึงประตูของเขาบอกว่า มันแฉลบมาแล้วผมก็แค่พยายามโฟกัสกับการจับบอลแรกของผมผมเชื่อมั่นในตัวเองกับทั้งสองเท้าและมันเป็นการจบสกอร์ที่ดีจากเท้าซ้ายของผมแม้จะต้องมีการรอ VR อยู่บ้างก็ตาม มันไม่มีอะไรน้อยไปกว่าสิ่งที่ทุกคนสมควรได้รับเราไม่เคยยอมแพ้เราไม่เคยหยุดเชื่อมั่นนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทางเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ไปดูพี่เจ๋งกันหน่อยเมื่อคืนนี้โอ้พอดีหรือเปล่านะครับ ถือว่าจากนั้นของรูเบนอโมริมครับยอมรับแมนยู control เกมไม่ได้นะครับ กุมขมับเลยนะฟอร์มแบบนี้ครับ รูเบนอโมริมกุนซือแมนยูนะครับยอมรับว่าแมนยูเนี่ยคุมเกมไม่ได้และเล่นตามเกมตัวเองเนี่ยไม่ได้เลยหลังแพ้เบรนท์ฟอร์ด 3-1 ซึ่งทำให้เขาพบกับความกดดันมากยิ่งขึ้นครับเก้าอี้ร้อนจริง แมนยูตามหลัง 2-0 ตั้งแต่ช่วง 20 นาทีแรกครับก่อนที่เซสโก้จะยิงตีไข่แตกให้กับพวกเขาหลังจากนั้นเนาะ และแมนยูมีโอกาสตีเสมอด้วยแต่บรูโน่ ฟ ร์นันเดสยิงจุดโทษไปติดเซฟลูกหมีครับเคเลเฮอร์และสุดท้ายครับก็มาจูกเยนเซ่นเนี่ยยิงทดเจ็บส่งพวกเขาเนี่ยพบกับความพ่ายแพ้โดนตอกฝาโลงไปอีก นับเป็นความพ่ายแพ้ในลีกนัดที่ 3 ของฤดูกาลใหม่แล้วก็อโมริมยอมรับว่าลูกทีมเนี่ยคุมเกมไม่ได้เลยทำให้ต้องเล่นไปตามเกมของเบรนท์ฟอร์ดทุกอย่างนะครับอโมริมก็บอกว่า ความไม่แพ้ที่สโมสรนี้รู้สึกเหมือนเดิมเสมอนะมันทำให้เจ็บปวดอย่างมากเราต้องคิดถึงเกมถัดไปแล้วแน่นอนว่าเราอยากชนะเรา control เกมไม่ได้เราเล่นไปตามเกมของเบรนท์ฟอร์ดบอลจังหวะแรกจังหวะ2ลูก set piece moment สำคัญสำคัญมันไม่เข้าทางเรามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากที่แพ้อีกแล้วแต่เราต้องคิดถึงเกมถัดไป ประตูแรกที่เสียมาจากบอลโยนยาว เราเนี่ยซ้อมรับมือลูกแบบนั้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึง set piece ด้วยเรารู้ว่าจะเจอบอลยาวและแค่จังหวะเดียวพวกเขาก็มีโอกาสเลยเราต้องทำให้ดีกว่านี้ เราไม่ได้เล่นเกมในแบบของเราเลยเรา control เกมได้เพียงแค่บางช่วงแต่ก็ไม่ต่างจากเดิมเราต้องเล่นเกมของเราไม่ใช่ตามเล่นเกมของคู่แข่ง แต่พวกเขาทำได้ดีกว่าเราในจุดนั้น ผลงานในนัดนี้ทำให้รูเบน อโมริมเก็บได้เพียง34แต้มจาก33นัด หาชัยชนะ2เกมติดในลีกไม่เจอนับตั้งแต่เข้ารับงานคุมทีมแมนยูเมื่อเกือบปีที่แล้วนะฮะ จะหาชนะเกมลีกไม่เจอเนี่ย <laughs> 2เกมติดแต่โอ้ยถือว่าสถานการณ์ ยากยุ่งเหยิงเข้าไปเรื่อยๆนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ดนะฮะต้องบอกเลยว่าเจ็บจี๊ดจริงๆ แบบนี้นี่ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่นัดนะ เพราะว่าสถานการณ์มันไม่ work แล้วนะครับคีธแอนดรูครับกุนซือของเบรนท์ฟอร์ดแสดงความยินดีปรับแท็กติกไปเล่นแผน back four ได้ผลนะครับหลังเปิดบ้านชนะแมนยูเมื่อคืน คีธแอนดรูบอกว่าการปรับไปเล่นเป็น back four ทำให้เรามีพื้นที่มีพื้นฐานด้วยสำหรับการครองบอลให้ดีขึ้นนะครับเรามีโอกาสจ่ายบอลที่ดีขึ้นเรามีความไหลลื่นของดัมกาส ยามลุกนะคอยเชื่อมเกมส่วนทางด้านของฮันเดอร์สันก็พยายามทำให้เราเนี่ยมั่นคงขึ้น ทางด้านของอมูริมเนาะมักจะใช้ระบบคู่กลาง2คนแล้วก็แอนดรูเนี่ยถูกถามต่อเปิดเป็นพื้นที่ที่พวกเขาจ้องเล่นงานหรือเปล่าแอนดรูก็บอกว่า นั่นเป็นวิธีที่เราเตรียมทีมโดยธรรมชาติอยู่แล้วเราต้องการสร้างความกดดันด้วยจำนวนผู้เล่นหนึ่งในนั้นก็คือการใช้กองกลาง3คนและคู่แข่งเนี่ยมีกองกลาง2คนแต่คุณอาจจะมองอีกมุมและบอกว่าพวกเขามี4คนหากผู้เล่นริมเส้นเข้ามาด้วย แต่ถ้าเมื่อคุณล่อให้คู่แข่งเข้าหาเนี่ยพวกเขาจะเปิดพื้นที่ว่างเนาะเราพยายามผ่านบอลหนีหรือทะลุผ่านเพื่อใช้ความได้เปรียบของผู้เล่นที่มีในแดนหน้า เราทำแบบนั้นด้วยความกล้าหาญและเชื่อมั่นอย่างแท้จริงทั้งในจังหวะมีบอลและไม่มีบอลนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของ คีธแอนดูนะครับบอกเลยว่าเชื่อว่าแผน back four เนี่ยได้ผลนะครับ happy ปรับแผนปรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดนไป 3-1 โอ้โหจืดจัดๆเลยพี่เจ๋งอโมริม